ลุ้นกันไปไม่น้อยนะคะสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ สองศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม เลขหน้า สาม ตัวนะคะ แปดสองแปด และ สามเจ็ดเจ็ด ค่ะ เลขท้าย สาม ตัวนะคะ ศูนย์เจ็ดสอง และ ห้าหนึ่งเจ็ด และเลขท้าย สอง ตัวก็คือ เจ็ดศูนย์ นั่นเอง งานนี้นะคะ เจ้าเดิมเจ้าประจำอย่างนักแสดงสาวเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้นะคะ ก็ยังคงดวงเฮงเหมือนเดิมค่ะ ถูกรางวัลเลขหน้า สาม ตัวนะคะ นั่นก็คือ สามเจ็ดเจ็ด จำนวน สี่ ใบ และเลขท้าย สอง ตัว เจ็ดศูนย์ จำนวน สาม ใบ รวมทั้งสิ้นก็ เจ็ด ใบนะคะ เป็นเงินกว่า สองหมื่นสองพัน บาท โดยเธอเนี่ยก็เผยว่าตั้งใจซื้อเลขวันเกิดนะคะของพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่ หนึ่งร้อยเก้า คือวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม แต่ว่าเลขวันเกิดท่านเนี่ยไม่ออก แต่ไปออกเลขข้างหน้านะคะ นั่นคือ สามเจ็ดเจ็ด ทุกอย่างนี้ล้วนแล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจัดสรรทุกประการ และเลข เจ็ดศูนย์ เป็นเลขที่ได้ฝันไว้ ซึ่งเธอนั้นก็จะนำขึ้นไปสรรสร้างพญานาคต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ด้านนักร้องมากความสามารถอย่างมนต์สิทธิ์ คำสร้อยนะครับวันนี้เจ้าตัวบอกว่าพลาดไปครับแต่ยังโชคดีที่ไม่ได้ซื้อเยอะนะฮะงานนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าเจ้าประจำอย่างไฮอาภาพรคุณพันธ์วรการและคนอื่นๆจะมีใครดวงเฮงอีกบ้างครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ